รีวิวการแต่งหน้าโต่วอินแบบละเอียดมาบอกพิกัดร้านแล้วก็สรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดมาที่หงยาต้งนะคะ
ยิบ หนุน
ทุกคนแล้วมาเย็นวันศุกร์คือคนเยอะมากอยู่ที่นี่กันประมาณล้านนี่คือร้านนะคะ
แปด
ทุกคนจำเอาไว้นะเป็นป้ายสีฟ้าๆแบบนี้ ซึ่งหนุนได้พิกัดร้านนี้มาเพราะว่าไกด์แนะนำค่ะบอกว่าร้านเนี้ยคือแต่งสวยแล้วก็แต่งเต็มที่สุดแล้วในบรรดาร้านทั้งพอมาถึงแล้วอะเขาก็จะให้เราเลือกก่อนว่าเราอยากแต่งหน้าแบบไหนใส่ชุดไหนเขาก็จะพาเราไปเปลี่ยนชุดนะคะ
ไกด์ ทั้งหมด แล้ว
ซึ่งเขาจัดการให้หมดเลยแอบเขินอยู่อันเนี้ยของพวกกระเป๋าเขาก็จะมีล็อกเกอร์ให้เก็บมาเริ่มของจริงพี่สาวเขาก็จะทำการ
พวก อะ ละ
clean หน้าเราก่อนเลยอันดับแรกจังหวะเนี้ยคือใจเต้นตุ้มๆต่อมๆแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องเข้าแต่ว่าเห็นรีวิวผ่านตามาบ้างก็เลยรู้ว่าเออมันก็น่าจะประมาณนี้หนุนชอบมากๆเลยนะ
จัง ที่แหละ
คือร้านเนี้ยเขาสามารถทำตาม request เราได้ทั้งหมดเลยอย่างหนุนให้เขาแบบปรับตรงคิ้วให้หน่อยค่ะ มันดูไม่เท่ากันหรืออยากมีปอยหวานลงมาอะไรเงี้ยคือบอกเขาได้ที่หนุนเคยดูมาเขาบอกว่าใช้เวลาแต่งหน้าทำผมประมาณ
จากหมด
20 นาทีใช่ปะแต่ว่าร้านเนี้ยที่หนุนมาทำใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ
คิด
ดูว่าพิถีพิถันแค่ไหนคือแต่งแบบละเอียดเลยท้ายแล้วเขาก็จะลงผิวให้ด้วยนะคะ
สุดท้าย
หน้าสไปคอก็สไปพอเขาแต่งหน้าเราเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมทุกคนเขาก็จะพาเราเนี่ยเดินไปส่งที่ช่างกล้องนะคะ
จ้า
ซึ่งช่างกล้องอ่ะเป็นช่างกล้องของร้านบอกเลยว่า
เลย
prop แน่นมากทั้งดาบมาร่มมาแล้วก็เนี่ยจัดชงจัดชุดคือทุ่มสุดอันนี้ปีนเก้าอี้นะใจนึงก็อยากจะบอกว่าพอแล้วไหมคือตอนนี้เกร็งหน้าไปหมดแล้ว
จ๊ะ
แต่อีกใจนึงก็เออไหนๆมาแล้วเอาให้คุ้มว่าถ่ายตรงจุดเมื่อกี้เราจะจบแต่ว่าไม่นะคะ
คิด
ชีพาเดินค่าใช้จ่ายทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ที่
อีก
400 หยวนนะคะ ได้แต่งหน้าทำผมแล้วก็รวมช่างกล้องได้รูปต้นฉบับทั้งหมด
แล้ว
แล้วก็แต่งรูปให้ 6 รูปนี่คือรูปที่แต่งมาแล้วนะคะ
ค่ะ
ทุกคนว่า 400 หยวนคุ้มไหม